ครับ
อ่า พาหลานมาซื้อเนื้อ
ก้อยบ่
ตับสดๆครับ เนื้อสดๆดีครับเนื้อสดๆเลย ดีครับดี สวัสดีครับเลิก เลิกงานครับ มาเล่นบ้านนาครับมาหาหลานครับ นี่ เอา โอเคพาหลานไปซื้อ อ่าเนื้อมาก้อยครับนี่ก็ได้ที่มาเก็บ ผักครับอืมผักแพรว นี่ครับ น่าเสียบผักแพรวไปครับ นี่ งามครับ ผักแพรว กินกับยังกระแสบด้วยครับเด้อเนี่ยแล้วผมเออสี่ห้าใบนี่ครับ ใบมะกรูดครับ เอาไปใส่ลาบครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบยานางนะครับเด้อนี่ นี่ ไปแต่ใส่
พ่อไปดู
แกงเห็ดแกงไอ้ หน่อใหม่ก็ได้ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มากับหลานครับมื้อนี้อ่าเฮ็ดเมนูกินกับหลานชายครับหลานเพิ่งปิดเทอมครับตัวจะมาเก็บผักครับนี่ มาเก็บอ่าผักไส้ครับ นี่ งามแห้งครับ เอาไปกินกับเมนูเด็ดครับติดตามมึงนะครับเด้อ ว่าจะเป็นเมนูหยัง แต่ว่ามันมันบ่ออกหน่วยครับ นี่ครับหอมปีครับนี่ นี่ครับพริกเก็บเอาจานนี่ครับหลานไส้นะครับเด้อนี่ อันนี้ก็จะไปกินกับลาบครับนี่ นี่พริกหน้าปลูกไว้ครับ ติดตามครับผม นี่ครับ ตับสดๆครับ กันแท่หน้า
มูไปเอา น้ำไม่พู
นี่ครับ สามสิบกีบครับนี่เนื้อครับสดๆเลยครับ นี่นะครับอ่ากินเฮ็ดกินตอนเช้าๆอยู่บ้านนาครับเลิกงานมาครับนี่ ได้เนื้อครับ อาหารสิงโตครับมื้อนี้ นี่ครับผักก็จะมีนี่ครับแตง พริก อันนี้จะเป็นพวกใบมะกรูด ซอยครับเรียบร้อยครับ ผักชีใบเลื่อยครับหั่นครับ ผักชี หั่นเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมครับหั่น ผักกับก็จะมีนี่ครับ นี่ มะระขี้นกครับ นะครับ จะเป็นพวก ต้นหอมผักชีนะครับ เดี๋ยวจังได้กะถ้าเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยว เฮ็ดแจ่วขมๆให้ร้านจุยาบาทก่อน ตามมานะครับเด้อเนี่ย เทดีครับ พอ อืม นั่นแหละ ผงนัว โอเค ใส่เล็กน้อย เออ ไป คนฮะเนี่ย นี่ครับ แจ่วขมหลานครับ จุตับครับ เป็นไง อืมได้การครับ นี่ เดี๋ยวจังได้กะ ติดตามมานะครับเด้อ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะชิมมันคือกันครับ สามสิบกีบครับ นี่ เนื้อ ตับครับนี่ เดี๋ยวจะจุครับ ถ้าเบิ้งนะครับนี่ครับ แจ่วขมๆครับกินกับหลานทรายครับนี่ อ่ะ อืม
โอ้โหใหญ่พุด
อืม แซ่บครับอืม นี่ครับอันนี้สิก้อยสู้ร้านกินครับเนี่ย ตับก็เรียกแค่นี้แหละครับเนี่ย อันนี้เนื้อครับ ถ้าเบิ้งนะครับเด้อเดี๋ยวหั่นเนื้อก่อนครับ หั่นเนื้อครับ นี่นะครับจะก้อยกินกับหลานครับ เดี๋ยวเพิ่งได้ครับ ผมขออนุญาตหั่นเนื้อก่อนนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับหั่นเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะปรุงนะครับเด้อมาที่นี่ จะกินข้าวกับหลานครับ นี่นะครับถ้าเบื้องตอนปรุงนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ใส่เลือดครับ สุกเล็กเลย นี่ ได้ละดีเขาเดียวดีครับ โอ้แสงเขา
เดี๋ยวมันขึ้นกูหนาว
บ่บ่หนาวแล้วกูบ่ได้เปิดพัดลม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเปิดให้เด้อ
บ่ เปิดพัดลมก็หนาว
แซ่ครับ ผงชูรสใส่เข้าไป เอาเกลือไหมลุงได้ไหม ข้าวคั่ว
บี
เกือบปนบ่เห็นบ่
บ่แม่น
บ่น้ำตาล ใส่น้ำตาลกับกล้วยแต่แล้วไปนี่
อ่ะเออ นี่ครับเฮ็ดกินอยู่บ้านนาครับกับหลานเนี่ยครับพอดี หน้ากับมานำก็สิให้หน้ากินน้ำนะครับ แข่งไม่ให้หน้าน้ำ โอ้ นี่ พริก เกลือครับ นิดหน่อยนิดหน่อย หอมเนาะหอมป่ะ นี่ นี่ก็จะเป็น ผักครับ ใบมะกรูดนี่ ผักชีไปเรื่อย ชี ต้นหอมครับใส่เข้าไปเลย นี่ครับเฮ็ดกินยังไงครับลาบ ลาบก้อยบ้านเฮา คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ น่ากินมากครับโอ้สีสันในการ ชิมก่อน ชิมครับ อืม
ได้
นี่เหรอครับชิมมั้ง ไปแล้ว
โอเคบ่
อืมครับ
กล้องบ่
เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ย
จะเข้ากล้องบ่
ก้อยเนื้อครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแจ่วขมๆครับ อันนี้ฝีมือหลานนะครับเด้อเฮ็ดนี่หลานชายครับ
โอ้
เข้าท่ามากเลยแซ่บ
บ่บ่หยอกคือกัน
พริกแดงผักครับที่นำเสนอไปแต่ตอนแรกนะครับนี่
เฮ็ดเป็นหมดตัว
นี่ครับมาเด้อครับเด้อมากินข้าวนำกันเดี๋ยวจังได้กะ
แจ่วขมต้มแซ่บ
กินข้าวกับหลานก่อนครับนี่ครับเป็นทอดปลาครับ
แจ่วขมต้มแซ่บ
นี่
เบิ่งอยู่เมื่อวาน
สวัสดีครับ เอาไปหาร้าน
ก็กินยาวเลย
เอาลงมา มาหนาเฮา โอ้ แซ่บๆเป็นยังไง แซ่บปะ มาเด้อครับเด้อมากินข้าว กินก้อยน้ำกันครับนี่ กับหน้าครับเนี่ยหลานไส้ครับ อืม อืม หน้าเขาเนี่ยเหรอ
อืมพากันนะแซ่บกับไฟ
มาละ ผักไทย
มาละพี่นก
อืมนี่ครับ อืมเข้ากันดีครับ เป็นไงเดี๋ยวร้าน
เฮ็ดบ่ ว่าเลยตัวน้ำตาแตก
ไปยัง บักพริก
อืมบ่ใส่เขาทาเลยใช่เลย
เข้ากันยังไงอยู่
ผมลำ
ผักใส่บานนาครับ แต่มันบ่มันบ่ทันได้ออกหน่วยครับ
หน่วยเป็นหนึ่งมั่นอยู่
อืมแต่มีหน่วยน้อยๆเนี่ยกัดเนี่ยป๊อปแปะป๊อปแปะดีครับ
มัน
ร้านไส้เพชรบักพริกครับ นี่
กินเผ็ดบ่ได้
<laughs> คือซูซาซูซากันเนาะเนาะ
พริกบันปลาดำดิ
โอ้ย
กินน้อยก็กิน
กินนี่แล้วมันกินบ่ได้มันเผ็ด
ว่า บาร์บี เพชรลาบนี่บ่ลูก
มันกินบ่ได้
มันก็ใจง่ายอย่าง
ปลาลายกินปลา
ก็บ่บอกลุงไหม
กินปลาเด้อลูกเด้อ ยินบ่
อยู่ก่อน
ฮะ
เนี่ยแก้วหนึ่งมันกินอะไรมีแก้วหนึ่งก่อน
ฮะ
ก็นึกว่ามันนั่นใดเนาะ
ไม่ได้หรอกมันเผ็ด
นี่
เมื่อวานนี้กัน กินเมื่อวานนี้ยังเมื่อวานกินน้ำใดอยู่บ่ก้อย
ว่า
โอ้ยนี่ตับมันกูเอาเด้อกูบ่มัก
นะครับ ขอกันเนาะ
โอเค
ไอ้กลางเลย
หายยังหายยัง
ยังยัง
ใจเกลือใจเกลือ
ไปเอาเกลือแจ๊ะ
ใจเกลือเร็ว มือมาปลาใช่ไหม
กินกับปลา
เร็วเร็วมาปลาเร็วเอา
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้บีกินเผ็ดได้ปะ
กินเป็นบ้องเลย มันเขาท้าย
ฮะ
เขาท้าย
มาเด้อครับเด้อ กะจังได้กะขอตัวขอไปครับคนที่บ่กินดิบนะครับแต่ว่านี่ก็ อาหารอีสานบ้านๆครับ ครับครับ
ของมัก มันยังไข่หรอกพวกจุซี่มันโอ้ยเขากินเป็นแซ่บ
ฮะ
จุใจกับอัน
แจ่วเนาะ
อืมมา
เอาลูกอ่ะ
เห็นเขากินครับ
กินปลาเนี่ย
มานางพี่
กินปลาก่อน
มาพี่มานั่งพี่มานั่งพี่
เผ็ดบ่
แต่ว่า เฮ็ดแจ่วแซ่บว่ะ แจ่วร้านไหม
มันไปได้สูตรพอมันบ่วะบ่
ผมเนี่ย
เอ๊ะมันไปเบิ่งสูตรเขามาจนสิ้น อยู่ในนี่ก็ยังเด้อลูกเอ้ย
อิ่มบ่บ่ไหวเผ็ด
หมด
จำเหนียวบ่มาดิไว้ให้พระเอกเขานำไปได้ตัว ให้บีกินตอนเที่ยง
รถรุ่มยังเบาเลย
ฮะ
รถรุ่มยังเบาเลย
นี่บ่
เนี่ย
โอ้ยมันบ่เบาดอกรถประเภทใดมันเบาเลย
เอาเบาเลยอะ ให้มักเป่าว่าเข้มให้หมาเลย
นี่แหละครับ มากินข้าวกับน้ากับหลานครับ ก็ได้ เนื้อครับอาหารปิ้งตัวมาฝากครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ นี่แหละครับช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ ว่า สิมีคลิปอิหยังให้เบิ่งก็ถ้าเบิ่งนำอีกนะครับเด้อ สวัสดีครับ หลานชายผม